สวัสดีครับ ผมโอ๊ต Pixiu Watch ครับ วันนี้เราก็จะมาอยู่กับ Maurice Lacroix ในรุ่น Aikon Automatic Ceramic สี่สิบสอง มิลครับผม ซึ่งตัวนี้ก็เปิดตัวไม่นานมานี้นี่เองครับ ในปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็เป็นวัสดุล่าสุดที่ Maurice Lacroix ได้เอามาใช้ด้วยครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็เป็นถือว่าเป็นรุ่นที่ค่อนข้างชอบเล่นกับวัสดุพอสมควรเลย ก็คือมีทั้ง steel มีทั้งบรอนซ์ มีทั้งพลาสติกที่ทำออกมาเป็นรุ่นไม่แพงมาก แล้วก็ทำออกมาเป็นไทเทเนียมด้วยในปี สองพันยี่สิบสาม และตัวนี้ในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเขาก็มีการเอาวัสดุเซรามิกมาเล่นด้วยครับผมเลยกลายเป็นอีกตัวหนึ่งที่มีวัสดุค่อนข้างแพงมาใช้ในซีรีส์ที่ราคาต่างจากตัวธรรมดาไม่เยอะเลยเลยกลายเป็นอีกตัวหนึ่งที่โอ๊ตมองว่าค่อนข้างน่าสนใจมากด้วยเหมือนกัน วันนี้เราก็มารับชมรายละเอียดแล้วก็ detail ไปพร้อมๆกันเลยครับ ก็สำหรับเจ้า Maurice Lacroix Aikon ก็เป็นซีรีส์ที่ถูกพัฒนามาจากตัวรุ่นที่เรียกว่า Calypso ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ แล้วก็เป็นรุ่นที่ค่อนข้างคลาสสิก แล้วก็เป็นเอกลักษณ์มากๆของแบรนด์ Maurice Lacroix มาแต่ดั้งเดิมอยู่แล้ว แล้วก็ถูกพัฒนาใหม่ให้ปรับโฉมให้มันมีความสปอร์ต แล้วก็หลอมรวมกับยุคสมัยได้ง่ายมากขึ้นด้วย ซึ่งมันทำให้ตัวนี้เขาก็เริ่มมีแนวคิดที่จะใช้วัสดุใหม่ๆเข้ามาทำนาฬิกาเรื่อยๆ ซึ่งหลายๆปีที่ผ่านมาก็มีวัสดุทั้งบรอนซ์ทั้งไทเทเนียมทั้ง steel อะไรหลายๆอย่างเข้ามาใช้ แล้วก็ปีนี้ล่าสุดก็คือเป็นปี สองพันยี่สิบสี่ ก็คือใช้เป็นวัสดุเซรามิกมาทำเป็นตัวเรือนครับผม ซึ่งทำให้ตัวนี้นะครับจากเดิมที่ปกติแล้วเนี่ยมันมีความเป็นสปอร์ตของรูปลักษณ์ของนาฬิกานะครับที่เขาใช้เป็นแนวของ sport luxury ซึ่งมันเป็นเทรนด์ของปีประมาณแบบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ มาสักพักหนึ่งแล้ว แต่ว่าตัวนี้เนี่ยพอมันใช้วัสดุเป็นเซรามิกด้วยนะครับมันเลยทำให้นาฬิกาเนี่ยมันมีความน่าสนใจในเรื่องของคนที่ ชอบ นาฬิกาแนวที่มันมีความแบบดุดันสปอร์ตแล้วก็แต่งตัวง่ายนะครับก็ตัวนี้ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่เลือกวัสดุมาได้ดีงามมากๆเลย เพราะว่าปกติแล้วในยุคหลังนะครับหลายๆคนหรือว่าหลายๆแบรนด์นะครับเขาก็จะเริ่มใช้วัสดุเซรามิกมาอยู่แล้วเนาะแต่ว่าลักษณะของเขาเนี่ยเขาก็จะมีแบบสลับเงาบ้างสลับดำบ้างมีขัดลายด้านบ้างแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาเลือกที่จะใช้เป็นวัสดุเซรามิกที่มีการยิงทรายทั้งตัวเลยครับผมซึ่งสำหรับโอ๊ตเนี่ยโอ๊ตมองว่ามันเป็นอะไรที่แบบ ใจกล้ามากเพราะว่านาฬิกาเนี่ยมันจะดันไปถูกดันไปสุดทางด้านหนึ่งเลยคือถ้าเกิดคนที่เป็นคนชอบนาฬิกาสายสปอร์ตดุดันนะครับก็จะชอบไปเลยแต่ว่าคนที่ชอบมีความนาฬิกามีความเป็นจิวเวลรี่อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบไม่ชอบรุ่นนี้เลยครับผมซึ่งมันทำให้รุ่นนี้มันเป็นนาฬิกาที่ Maurice Lacroix เนี่ยค่อนข้างกล้าได้กล้าเสียกับการออกแบบพอสมควรเลยเพราะว่ามันไม่ใช่ด้านแค่ตัวเรือนครับผมแต่ว่ามันเป็นด้านทั้งตัว หน้าปัดด้วย แล้วก็ด้านทั้งตัวเข็มด้วยครับผมมันเลยทำให้นาฬิกาเนี่ยถ้าเกิดสมมติดีไซน์ไม่ดีนะครับนาฬิกามันจะมีความแบนแล้วก็น่าเบื่อมากๆเลย แต่ว่าตัวนี้มันมี detail หลายๆอย่างที่ทำให้นาฬิกาเนี่ยมันมีมิติ เพิ่มขึ้นมาจากการที่มันมีเฉดสีอยู่เพียงแค่เฉดเดียวบนตัวเรือนครับผมก็เรามาชม detail กันทีละส่วนกันเลยครับ ตัวเคสของเขานะครับก็แน่นอนว่าดีไซน์ที่เป็นดีไซน์หลักของนาฬิการุ่นนี้นะครับที่มันมาตั้งแต่ชื่อก่อนและที่ชื่อ Calypso ก็คือตัวกรงเล็บที่อยู่บนขอบ bezel นั่นเอง ซึ่งมันมีความแบบสปอร์ตแล้วก็มี iconic ของความเป็น Maurice Lacroix อยู่บนขอบเด่นชัดเลย คือถ้าเกิดเราจะไป compare กันนาฬิการุ่นอื่นในลายสปอร์ตเดียวกันนะครับ เราเห็นตัวนี้เราก็จะโดดเด่นอยู่แล้วว่ามันคือ Maurice Lacroix และสิ่งที่โอชอบก็คือว่าความหนาของไอ้ตัวกรงเล็บตัวนี้มันทำให้นาฬิกาเนี่ยมันมีความหนามากขึ้น มันมีความแบบลอยขึ้นมาจากตัวเคสพอสมควรเลยสำหรับตัวขอบ bezel ตัวนี้ ซึ่งพอมันลอยขึ้นมาเนี่ยครับมันทำให้ตัวหน้าปัดเนี่ยมันมีมิติเพิ่มมากขึ้นด้วย แต่ว่าตัวหน้าปัดของเขาเนี่ยครับเขาใช้เทคนิคที่เป็น iconic ของเขาเลยก็คือหน้าปัดที่เรียกว่า Hobnail Dial ครับผมหรือว่า Cloud de Paris Dial นั่นเอง ซึ่งมันจะเป็นการทำลายหน้าปัดให้มันกลายเป็นพีระมิดเล็กๆ เรียงต่อกันครับผม ซึ่งสำหรับนาฬิกาที่มันมีความเงาอยู่บนหน้าปัดเยอะนะครับ ลายตัวนี้มันจะช่วยทำให้ หน้าปัดเนี่ยมันมีความสะท้อนหลายมุมไม่เท่ากันใช่ไหมซึ่งมันทำให้นาฬิกาเนี่ยมันอ่านค่าได้ง่ายขึ้นด้วย เพราะว่าเวลาตัวเลขมันกลืนกับตัวหน้าปัดไปแล้ว มันก็จะดูเวลามันสะท้อนแสงสีเดียวกันหมดเลยปุ๊บ เราก็จะอ่านตัวเลขยากมากเลย แต่ว่าพอมันมีลาย Cloud de Paris ขึ้นมาเนี่ยครับ มันทำให้หน้าปัดมันมีเฉดสีส่วนหนึ่งที่ไม่ได้ถูกสะท้อนแสง ซึ่งมันทำให้อ่านค่าได้ง่ายขึ้นด้วย แต่ว่าตัวนี้พอมันเป็นหน้าปัดที่มันดำทั้งตัวทั้งเข็ม แล้วก็ตัวเคสเองด้วยเนี่ยครับ มันมีโอกาสที่จะทำให้ทุกอย่างมันโดนกลืนรวมกันไปหมด แต่ว่าพอมันเป็น Cloud de Paris เนี่ยครับ มันมีแสงด้านหนึ่งที่มันสว่างมากกว่าอีกด้านหนึ่งบนหน้าปัดเนี่ยมันเลยทำให้หน้าปัดเนี่ยมันมีความมี texture ลอยขึ้นมาเพิ่มมากขึ้นเหมือนมันมีหนามเล็กๆอยู่บนหน้าปัดเพิ่มขึ้นมาสร้างความแบบ สวยงามขึ้นมาบนหน้าปัดได้อีกแบบหนึ่ง ถ้าเกิดเรา compare กับตัวที่โอ๊ตรีวิวไปตัวที่แล้วคือตัวสีม่วงนะครับ หน้าปัดลายเดียวกันเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์ออกมาที่ต่างกันพอสมควรเลยทีเดียวครับผม ซึ่งตรงนี้ก็เป็นจุดที่โอ๊ตชอบมากของตัวนี้ แล้วก็ตัวเข็มของเขาเนี่ยเขาก็ใช้เป็นเนื้อยิงทรายด้วย ซึ่งไม่ค่อยเห็นคนทำนะครับ แล้วก็ตัวตัวกรอบของตัว marker index นะครับก็ใช้เป็นสีดำด้านด้วยเช่นเดียวกันครับผม ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันดำหมดเลย แต่ว่าตัวหนังสือเขาใช้เป็นสีขาวครับผมมันเลยทำให้ความโดดเด่นของตัว เข็มต่างๆเนี่ยมันลอยขึ้นมาได้อย่างชัดเจนเลย มันเลยทำให้นาฬิกาตัวนี้อ่านค่าได้ง่ายได้เลยครับผมสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นเครื่อง base Sellita เอส ดับเบิลยู สองศูนย์ศูนย์หนึ่งครับผม automatic เก็บพลังงานได้ สามสิบแปด ชั่วโมง ซึ่งก็จะมาทำ refinishing ใหม่ ก็จะได้เป็นเครื่องของที่เป็นรหัส เอ็ม แอล ของ Maurice Lacroix นั่นเองครับ แต่ว่าเครื่องเขาด้วยความที่ว่า base ของเขาเนี่ยมันเป็น Sellita อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเรื่อง service เรื่องการใช้งานอะไรนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างเชื่อถือได้เลย แล้วก็มาตรฐานค่อนข้างสูงด้วย และที่สำคัญก็คือว่าเวลาใช้เป็นนานๆนะครับ มันก็จะเป็น เครื่องที่ service ได้ง่ายโดยที่เราไม่จำเป็นต้องเข้าไปที่ศูนย์เขาครับผมอันนี้เป็นประเด็นสำคัญมากๆเลยเพราะว่าเวลาที่มันประกันหมดแล้วเนี่ยเวลาเข้าศูนย์ค่าซ่อมมันแพงเหลือเกินเราก็รอนานด้วยแต่ว่าถ้าเกิดเครื่องมันซ่อมง่ายเหมือนเครื่องแบบ อี ที เอ เครื่อง เจ็ดเจ็ดห้าศูนย์ อะไรเงี้ยมันหาอะไรที่ได้ทีนี้เราก็จะสบายแล้วที่เราจะสามารถซ่อมมันได้โดยที่ไม่ยากมากครับผมแล้วก็พลังงานของเขาเนี่ยเก็บได้สามสิบแปดชั่วโมงเนี่ยถือว่าน้อยแต่ว่ามันเป็นเครื่อง automatic เนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันเป็นนาฬิกาที่เราใส่บ่อยหรือใส่ทุกวันเนี่ยครับก็ไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องการใช้งานในการที่มันต้องขึ้นลานเรื่อยๆแล้วก็ auto ของ Sellita เนี่ยครับถ้าเกิดใครเคยใช้ก็จะรู้ว่ามันขึ้นลานได้ค่อนข้างดีพอสมควรเลยก็คือแบบมันขึ้นลานให้เต็มได้ภายในการใส่ของเราภายในหนึ่งวันครับผมซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับนาฬิกาเรือนนี้ case back ของเขาเนี่ยครับมันจะมาเป็น case back แบบน็อตขันเกลียวครับผมซึ่งตัวนี้ก็จะถือว่าเป็นเทคนิคการใช้ฝาหลังที่กันน้ำได้ลึกในระดับหนึ่งแต่ว่าไม่ได้ลึกมากครับผมถ้าเกิดลึกกว่านี้จะต้องเป็นฝาหลังเกลียวและตัวนี้พอมันเป็นน็อตปุ๊บมันจะกันน้ำได้ถึงประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย เมตรตัวนี้กันได้สองร้อยเมตรแสดงว่าข้างในเขาน่าจะมีซีลยางเบิ้ลขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งด้วยครับทำให้สามารถใส่ว่ายน้ำตื้นๆได้ใส่ล้างมือได้ครับผมสำหรับการเรือนนี้ buckle เขาก็จะมาเป็น buckle แบบปีกผีเสื้อครับทำด้วย stainless steel ครับผมก็ดีกว่าทำด้วยเซรามิกเนาะเพราะว่าเรามันแป๊กเข้าไปบ่อยๆเนี่ยมันก็จะมีโอกาส แตกครับผมแต่ว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นนาฬิกาสปอร์ตแล้วก็เทคนิคในการทำ buckle ของเขาเนี่ยมันเป็นแบบปุ่มกดเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใช้เซรามิกทำเนี่ยบางคนก็จะรู้สึกว่ามันมีโอกาสแตกไหมแล้วก็ถ้าเกิดมันเป็น พี วี ดี มันก็เวลามันบีบเข้าบีบออกมันก็จะขูดขีดออกมาเป็นรอยแล้วก็จะเห็นเป็นพื้นที่สีเงินอยู่ดีครับผมเพราะฉะนั้นแล้วตัววัสดุที่ buckle ของเขาใช้เป็นเป็น steel อยู่แล้วเนี่ยโอ๊ตว่ามันเป็นเรื่องที่ดีครับผมก็ถือว่าเป็นนาฬิกาที่ออกแบบมาให้ตอบโจทย์สำหรับทั้งเรื่องแฟชั่นในยุคสมัยนี้ด้วยก็คือเทรนด์ของเขานะ่ะก็คือตามเทรนด์ออกมาได้ค่อนข้างดีแล้วก็มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองรวมถึงการใช้งานก็ค่อนข้าง practical แล้วก็ใช้งานได้ทุกวันครับผมก็เป็นนาฬิกาที่ดีไซน์มาให้คนใส่ติดตัวเรือนทุกวันได้อย่างดีเลยครับผมก็สำหรับนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยโอ๊ตก็ว่าก็น่าสนใจครับเพราะว่าราคามือหนึ่งของเขาเนี่ยก็อยู่ประมาณแสนต้นๆเนาะซึ่งมันไม่ได้ diff จากตัว steel หรือว่าวัสดุไทเทเนียมมากสักเท่าไหร่นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วคิดว่าน่าจะเป็นอีก choice หนึ่งที่เป็น choice ที่ค่อนข้างดีเลยในการเลือกสะสมครับผมก็ยังไงเดี๋ยวโอ๊ตจะมีนาฬิกาสวยๆดีๆอย่างนี้ไหมพี่ๆได้ชมกันอีกครับยังไงโอ๊ตฝากกดกระดิ่งกด subscribe กดแชร์ช่อง Pixiu Review ด้วยครับขอบคุณมากครับ